สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DukDuiSKATER Breaking News ครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ผมนำข่าวสารการแข่ง Skateboard ในบ้านเราและต่างประเทศนะครับมาให้ทุกคนนะฮะได้ชมกันเช้าที่ผ่านมานะครับน้องจอห์น ชยากรของเรานั้นสามารถเข้ารอบต่อไปได้นะครับใน Game of Skate นะครับ Battle of the Berrics สิบสาม นะครับซึ่งน้องจอห์น ชยากรเนี่ยนะครับได้โควต้านะครับได้ตัวไปแข่งที่ The Berrics นะครับโดยการส่งคลิปเข้าประกวดที่ทาง Instagram นะครับ
On the pavement, young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night?
ทาง Berrics จะจัดหานะครับนักสเก็ตที่มีฝีมือในการเตะท่า flat ground เทพๆนะครับไปร่วมแข่งขันในงานนี้นะครับและก็น้องจอห์น ชยากรของเรานะครับสามารถเอาชนะคู่แข่งทั้งสองคนเข้ารอบต่อไปมีภาพไฮไลท์เล็กน้อยนะครับมาฝากคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากดูคลิปการแข่งเต็มๆนั้นสามารถรับชมได้ที่ทาง YouTube ช่อง The Berrics และแอปคาเฟอีนนะครับสามารถโหลดแอปคาเฟอีนมาดูได้เลยนะครับก็ได้ชมก่อนใครนะครับไลฟ์สดผ่านทางแอปคาเฟอีนนะครับหรือรอไฮไลท์ ผ่านทาง YouTube The Berrics ได้เลยนะครับไฮไลท์ครับสำหรับคู่แรกนะครับจอห์น ชยากรของเรานะครับเจอกับมาเซโร โปฟิต้าเราก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์นะครับห้าต่อสองนะครับน้องจอห์นเนี่ยโดนไปสองตัวนะครับส่วนมาเซโรเนี่ยโดนเก็บไปห้าตัวนะครับตอนแรกเนี่ยน้องจอห์นเปิดก่อนนะครับสามารถเปิดและนำ มาเซโรเนี่ยไปได้ถึงสี่เลยนะครับแล้วก็มาเซโรเนี่ยตามกลับมาเก็บได้สองตัวนะครับและสุดท้ายน้องจอนก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับด้วยท่า Ollie Late Pressure Flip นะครับ
Kind of death blow to death blow. Oh my goodness.
และแน่นอนนะครับน้องจอนก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับไปรอเจออีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างเดเมียนกับคุณซันฮิงแทนนะครับผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับเดเมียนนะครับฟิลิเป้นะฮะแล้วก็เดเมียนเนี่ยสามารถเอาชนะ ซันเฮงมาได้นะครับก็มาเจอกับน้องจอนนะครับในรอบต่อมานะครับก็น้องจอนเจอกับเดเมียนนะครับเดเมียนเนี่ยก็ชนะใหม่คู่หนึ่งนะครับแล้วก็มาเจอกับน้องจอนคู่นี้น้องจอนกับเจอเดเมียนเนี่ยถ้าใครชนะก็จะเข้ารอบต่อไปนะครับในการเจอเดเมียนเนี่ยนะครับน้องจอนได้เปิดก่อนนะครับ แล้วก็สามารถทำสกอร์ไปได้ก่อนนะครับผัดกันเปิดนะครับผัดกันเปลี่ยนเปิดนะครับเดเมียนเนี่ยก็พยายามงัดท่ายากๆมาเปิดนะครับแล้วก็พลาดนะครับหรือเปิดโอกาสให้น้องจอนของเราเนี่ยได้กลับมาเปิดนะครับแล้วน้องจอนก็สามารถเปิดและเอาชนะเดเมียนไปได้นะครับและแน่นอนครับเอาชนะไปด้วยท่า
Oh my.
Ollie Late Pressure Flip ครับ จริงๆ น้องจอนพยายามจะปิดด้วย Impossible Late Flip แต่พอดีมันลงไม่ clean นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเสิร์ฟ แล้วกลับมาปิดด้วยท่า Ollie Late Pressure Flip ก็สามารถเอาชนะ เดเมียนไปได้ด้วยสกอร์ ห้าต่อสอง นะครับ ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ เอาละครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องจอนชัยกรด้วยนะครับ ที่สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปนะฮะ ก็ไปลุ้นทีว่าจะไปเจอกับใครนะครับ แล้วก็ติดตามได้นะครับว่าน้องจอนจะไปเจอกับใครในรอบต่อไปใน The Berrics นะครับ ก็ลิงก์ไม่รู้แปะได้หรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นจะให้ The Berrics นี่นะฮะสามารถไปติดตามดูได้นะครับ ไปเชียร์น้องจอนได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาแจ้งข่าวน้องจอนสามารถผ่านเข้ารอบไปได้แล้วนะครับใน The Berrics สิบสาม นี้นะครับโอ้ผมก็ลุ้นแทบตายเลยนะครับเมื่อเช้าจอนเปิดท่าสุดท้ายนี่ไม่ลงหลาย take มากนะครับโอ้โหนะฮะก็ถ้าใครยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็สามารถไปรับชมได้ที่ช่อง YouTube The Berrics นะครับแล้วก็แอป Caffeine สามารถโหลดแอปฟรีๆครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับในแอป Caffeine นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะกับข่าวสารเกี่ยวกับ Skateboard บ้านเราดูต่างประเทศอันไหนที่ผมจะพอจะหามาลองให้ทุกคนดูได้ก็พยายามจะหามาให้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ไปติดตามน้องจอนได้ที่ ไอ จี น้องจอนนะครับด้านล่างนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.